มากินก๋วยเตี๋ยวเด้อทุกคน ก๋วยเตี๋ยวร้านเก่านี่ล่ะ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้น ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่ลูกชิ้น ลูกชิ้นเนื้อพี่น้อง ลูกชิ้นก็แซ่บเด้ เป็นลูกชิ้นเนื้อล้วนๆไม่มีแป้งเลยนะจ๊ะสำหรับร้านนี้ร้านขาประจำที่ ยายสมมักไปนั่งกิน ซึ่งมันไกลออกจากบ้านยายสมไปสามกิโลหนึ่ง เส้นก็เหนียวนุ่มเลยเส้นหมี่มื้อนี้กินเส้นหมี่กินเส้นซุมื้อพี่น้อง สำหรับยายสม กินเส้นทุกวันจ้ะ เอ่อ กินข้าว กินข้าวเวลาเดียวคือกินแต่ตอนเช้า ตอนเที่ยงกะ เป็นก๋วยเตี๋ยวบ่ซั้นกะส้มตำ บ่ซั้นกะ ยำข้าวปุ้นอิหยังเฮ็ดกินไปจั่งซี้นะ เพราะว่ามื้อมื้อหนึ่งสิกินข้าวแค่เวลาเดียว แต่ตอนเช้า บัดนี้ยามแลงกะ ก็เป็นนมบ่เป็นนมก็เป็นบักม่วงไปจั่งซี้ล่ะ เออบางเทื่อก็บ่กินจั่งซี้แหม ที่เป็นแบบนี้ ทุกมื้อ สำหรับเอ่อชีวิตประจำวัน ของคุณยายส้มหวานพาเพลินนะจ๊ะทุกคน มื้อนี้ก็ไปกินนำหมู่หลายคนอยู่แต่ว่าตั้งกล้องใส่แต่หน้าเจ้าของเด้อนี่ สามคนสี่กับยายสมนี่ล่ะ กล้องมันหมุนบ่ได้เนาะ <laughs> แซ่บอีหลีเด้โอ้ยเว้ามาก็คืออยากอีก ร้านนี้แซ่บอีหลี เขาเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนั่นแหละแต่เราเลือกเอาลูกชิ้น เนื้ออย่างเดียว เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ แต่ว่าเบื่อไก่นะ เบื่อไก่แล้วเราตอนนี้เฮากินแต่ เอ่อลูกชิ้นเนื้อ เนื้อล้วนๆมันอร่อยมากกินกับอันมะระกรอบๆพี่น้องเอ้ยบ่อยากพากเลยแซ่บหลาย อยากสิเบิ้ลสองก็คือสิโพดโพไป เนี่ยมะระเพิ่นเฮ็ดแซ่อันน้ำเกลือเนาะ แช่น้ำเกลือแล้วก็ไปลงถังน้ำแข็ง กรอบมะระใหญ่กรอบ ขมก็บ่ขมหลายขมก็แบบกินได้แซ่บๆนี่ล่ะ การปรุงก๋วยเตี๋ยวเหรอยายส้มกินส้มหวาน เปรี้ยวๆออกหวานนิดๆ <laughs> ปรุงก๋วยเตี๋ยว สมซื่อนั่นล่ะส้มหวานนั่นนะ ส้มๆหวานๆจักหน่อย แซ่บ อืม น้ำลายไหลดิ อยากอีก เว้าเรื่องก๋วยเตี๋ยว เว้าเรื่องเส้น บ่ว่าข้าวปุ้น บ่ว่าก๋วยเตี๋ยว ยายส้มกินบ่เบื่อ กินบ่เบื่อจักเทื่อกินได้เบิดมื้อก็ได้ แม่นแท้น้ำยาขนมเส้นเฮ็ดไว้นี่ ซาวเบิดมื้อเลย ท้องบกก็ซาว ท้องบกก็ซาวอีก จั่งซี้แหม มักกิน มักกินเส้น เมื่อวานนี้ก็กิน เมื่อวานนี้กลับมาจากขอนแก่นก็มากิน เอ่อ ก๋วยจั๊บญวน ก๋วยจั๊บญวนก็แซ่บไปอีกอย่างหนึ่งเลยพี่น้อง เขามี เอ่อ เขามีต้มเล้งให้ เขามีต้มเล้งให้เฮาแทะเนาะ ปาดสุด <laughs> มัน <laughs> โบยาย โอ้
โอ้หยัง
อัดวิดีโอ แป๊บนึง กำลังกินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆ บอม แซ่บหลาย ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ แต่ว่ากินลูกชิ้นเนื้อ ลูกชิ้นเนื้อก็แซ่บอีหลีเด้ยาย มันบ่มีแป้งนอน มีแต่อัน มีแต่เนื้อ แซ่บอีหลี พี่น้องเอ้ย ยายส้มจะไปตลาดแลงแล้ว เดี๋ยวจะไปตลาดแลงไปซื้อไก่มา หนึ่ง เลี้ยงบ้านมื้ออื่น พรุ่งนี้เลี้ยงบ้านนะจ๊ะ ไปแล้ว บ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อ ไปละเด้อ ว่าจะไปตลาดมันยังขาดอยู่ เฝ้ากินเฝ้ากินยายส้ม <laughs> แซ่บหลายมาละ ไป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  พอแล้วไปตลาดกันเด้อบัดนี้